จ้าสวัสดีค่ะมื้อนี้ยายดากลับมากินเดี๋ยวเด้อวันนี้ตำอีกแล้วแต่เป็นตำข้าวโพดกับกุ้งมาเด้อจ้ามากินนำกันแซ่บๆนัวๆมามามาวันหยุดกินกับลูกสาวกับแม่คือเก่านั่นล่ะ
กิน
มาค่ะ
เอาผมสั่นเตยอีกแล้ว <laughs> เปิดเรียน
ค่ะโอ
มาเด้อเนี่ยยายกินกับลูกกับหลาน
มามา
เอา
เอาไม่เอาซ่อนซ่อนซ่อน
แซ่บคัก
ตำข้าวโพด
ลูกสาวตำสู้กิน
อุ๊ยหรือว่าสิว่าใส่ซ้อนฮะ
ตักสะดวกใจก็เอาแต่ว่าข้อยก็บ่ใส่คือเก่านั่นล่ะซ่อน <laughs> ผักกับปลอดสารพิษคือเก่า
อันข้าวปุ้นกันดอกดิ
ทำแบบเปรี้ยวหวานจักหน่อยดอกวะมื้อนี้ แซ่บบ่แม่ข้าวโพดอ่ะ
แซ่บแซ่บผักหวาน หวานนัว
อืม
ข้าวโพดมันต้องหวานกุ้ง ครับบ่ มันเป็นตำแบบ กุ้งมัน
อืมแซ่บอ่ะ
แซ่บเนาะ
มันจะกินแบบ
ตำข้าวโพด
มันแปลกดีเด้
อืม ตำข้าวโพด
หัวได้กินตำข้าวโพด
เอาบุญบ่แม่ โอ้กัน
อืม ตำข้าวโพดรสชาติจั่งซี้เด้อนี่แหม
อืมแต่ว่าแต่ว่าคันเป็นร้านมันดีๆเขาก็ตำหวานกว่านี้เด้เจย
เป็นหยังคือหวานแท้วะ บ่เข้าใจ
มันต้องเปรี้ยวหวานเนาะแต่แม่นบ่แม่
อืม
เจ้าพอดีเนาะไอ้มอยเนาะ
แซ่บแซ่บ
คันหวานกว่านี้บ่ไหวเฮาบ่กินหวานนะ
เนาะแม่นอยู่ มันก็โพดโพ
พอดี
กินลงทั้งไงนะล่ะทั้งนั้นนะ ดีนะ
อืม
อืม อืมแต่ว่าของเฮา อิหยังก่อ ของเฮาบ่ใส่อั่น
ผักก็มีแหม เฮ้ยแต่รสชาติโอเคเดะ
แซ่บเลยล่ะ
อืม
ห่อ ทั้งเป็ด
หาตอนบ่เห็น
อืม
พอลูก
อืม
ลูกเข้าลูกออก
ผักบุ้งบ่สารพิษ ตามจริงๆเขาบ่ใส่ตอนเดียวมันใส่ มันใส่หยังก่อนมันใส่หมกหุ่งนี่ทำไมเนาะ
อืม
สุดนะ อืม
โอ้โห
แซ่บแซ่บแซ่บ
เงินลูกกูนะจ๊ะ
แซ่บ
เยอะๆเยอะๆอือ อืม หูทุกคำ
กุ้งก็มี
อืม
อืม
โควิดก็กินอย่างเดียว <laughs>
อืมยอมน้ำจิ้มแซ่บบ่น้ำจิ้ม
แซ่บเนาะ
อันนี้เขาแถมมาว่าน้ำจิ้มอยู่ของมาหรอกบ้าง
ลองเต
ฟ้าว
ลองเตวันจืด
มันก็โดนเนาะน้ำจิ้มเขาแถม เจ็บ
มันเป็นจั่งใดมันโดนแต่
ฮะ ใครรู้มันจะมาแซ่บมันไหน สูตรน้ำจิ้มเจ๊ดาวเลย คือบ่
บ่มันเอาอีหลีมันบ่แซ่บแหม
กุ้งมาผัดหึ
อีหยัง
น้ำจิ้มแหม
ไม่เห็นอยู่
มันจะเว้าโพดเดะ
อืม
แม่ มันบ่แซ่บ
ท้องเหียปาก
เว้ยกุ้งแหม
อืมกุ้งแม่
อืม
เอาตัวใหญ่ๆ
เบิ่งอยู่นี่ก็มี
ตัว
อืม
ผักติ้ว
แซ่บคัก
เอามาคลิปมาหันมาเดี๋ยวลงคลิป
นะ
เอาคลิปมาหันมาเดี๋ยวลงคลิปไป ไม่ได้ถ่ายคลิป
คือบ่เอิ้นมันนะ
ว่ามีใคร
อืม อันนั้นนะ
หืม
ไอ้ข้อยอะ ลงเสียงให้มันเสียงดังขึ้นแล้วเดะ แต่มันก็บ่ดังแหมเอ้ยแต่ว่าเขาก็ยังว่าเบาคือเก่าแหม
เสียงใคร ไผคลิปเจ้าอ่ะ
อืม เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ดังแบบดังอีหลี
น้ำแร่พัดนี่
อืมก็แม่
น้ำแร่พัดนี่น่ะ เต็มความ
ห่อเจ้าข้าวปุ้น
อืมกินเบิ่งกันนะ
แซ่บๆว่ะ
จะแซ่บอะ
อืม อืม
อืม
แซ่บ
คนเบิ่งเป็นพันแล้วเดะ
อี
อย่าดูถูก
ๆของน้องเตย
ของน้องดาอีของ
มังดา
ของไอ้ดาเนี่ยหลายเนี่ยพอหกร้อยไปล่ะ
เบี้ยวเบี้ยวให้กัน
เนี่ย เดี๋ยวพอหกร้อยไป
อืม
คนเบิ่งหลายหลายแต่คนนั่น อันอิหยังก็
ติดตาม
น้ำเย็นบ่น่ะแม่
ติดตามน้อย
บัว
เราบ่กินน้ำเย็นได้
น้ำมาน้ำเย็นนะ
ติดตามในพอหาลอยไป ของน้องเตยนะ
บ่ถ้าได้ถึงร้อยกว่า
ติดตามร้อยยี่สิบเอ็ด
เอาคือ
ให้แม่คือเบิ่งสี่สิบเก้าป่ะ
คือหน่อยแต่
แต่คนเบิ่งหลายหลาย เป็นสองพันแม่เบิ่งคือสี่สิบเก้าป่ะ
ข่อยเบิ่งเวลาบ่เท่ากันกับเจ้า เจ้าเบิ่งช่วงใด
เบิ่งหมู่บ้าน การคันบ่กินเอาน้ำเย็นมากินได้บ่ลูก ว่าบอาบน้ำอยู่ดิว่าสิมากินอยู่ดิแม่ตั้งเหี่ยเหี่ยเหี่ยใส่
เปลี่ยนแขนเจ้าของกับ
อืม
กุ้งอะหลาย
อืม
มาแม่ละ
ชอบอะ ปลากรอบกับพอง
อืม แซ่บเนาะมื้อนี้เนาะตำข้าวโพดเนาะ
ไม่ชอบ
สุดฟินเลยว่ะ
ถึงบ่ได้กินแบบนี้โดนอยู่เดะตั้งแต่ ช่วงหายไป เนาะแม่
อืมบ่ค่อยได้กิน คันสิใช้มือจุ่มได้อยู่แต่ว่าข้าวโพดบ่ขึ้นนำ <laughs>
แม่นอยู่
ต้องห่อเอาห่อใส่ผักห่อใส่นั่นเอา อืม ครับครับ ตั้งแต่เปิดทำไม
โอ้
วุ่นวาย
ให้มันลงโซ
อืม
จังหวะมันสิ
มันเตยลืมกุ้งเลย
กินแต่กุ้งอยู่ในจาน
อืม อืม
ทั้งข้าวปุ้นติดอยู่
<laughs> มาแซ่บอีหลีไม่กินน้ำกันได้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาทเด้ แล้วน้องเตยแซ่บคัก
ทั้งน้ำปลาแดกติดแขน
อืม
แซ่บบ่แซ่บเบิ่งอ๋อพี่น้องเอ้ย
ลูกไส้หล่าจะบ่กินเต
อยากแล้ว อืมว่าไปเอิ้นดูแล้วว่าเอิ้น
อืม
ไม่เชื่อว่าเขากินก่อน
ไม่ได้เครียด แล้วเตย
ตอนนี้แบบ แซ่บบ่แพ้กันทั้งกุ้งทั้งอันนี้
อืมปิดฮอตเตียบัดนี้เตยแซ่บแฮงอยู่ล่ะคือ
บางคนสงสัยว่า เอ้า คือบ่เห็นกินกุ้งแล้วมันสิรู้ได้จั่งใดกินแต่ในจาน มันอาจจะได้รสชาติปลาแดกหรือแยกบ่ออก คือก่อนสิตั้งกล้องกินเนี่ย คือเรากินหลังกล้องมาแล้ว <laughs> เรากินถาดตำแล้ว <laughs>
บิดน้ำ
ก็เลยรู้ว่ามันแซ่บ
โอ้ ข้าวโพดใส่นี่นี่ โอ้ยสุดยอดเลยว่ะเตย
สุดยอดอีหลี แต่น้ำจิ้มจืดโพดอันนี้เสียดาย บ่งั้นสิแซ่บกว่านี้ กุ้งสิแซ่บกว่านี้เดะถ้าน้ำจิ้มแซ่บ
มันกินแม่ก็มีเอาเนี่ย
แล้วก็ไปห้องห้องนางมา
ติยายบอกว่าแม่บ่ได้จำไว้อะ
อ๋อกับน้ำจิ้มที่มาเฮากินกับสุกี้เด้เราซีฟู้ดเขาก็มีเด้ล่ะมันไม่ครบ
เนาะ
แม่ค่าตำ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเคิกว่ะ
บ่เผ็ดดิแม่มื้อนี้ การเอาน้ำเย็นมากินได้เป็นหยังล่ะ
อืม แซ่บ
แซ่บคักแซ่บแน่ อืม
แต่ว่ากุ้งเที่ยนี้ตัวน้อยโพด
อืม
ตัวใหญ่ก็ได้
ตัวน้อยอยู่แม่
อืมห้องสุดท้ายที่กินเนี่ย อืมแซ่บ แต่มาทักทาย กินตามข้าวโพด ไม่ได้กับมุมเก่านี่แหละมุมไทยอะ ถ่ายคลิปอะ โอ้ยมาเด้อมาเด้อมากินมาเนี่ย
หรือว่าอยากสิได้กลางถนนนั่นน่ะอยู่หน้าบ้านพอดี
เขาว่าบ้าไปอยู่
ลงมาเหนือ เอากินแบบว่า ถ่ายท้าย
ทักทายเพื่อน
กินกลางถนนขวางรถเขาเจ้า
คือเป็นบาปไปไหน
เขาเจ้าสิบ่ว่าท้าทายเดะเขาเจ้าสิว่ากวนตีนขวางทางรถ
เอามันนี่เชิญมาถ่ายคลิปเล่นๆทักทาย เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนเอาแค่นี้ละจ้าบัดนี้น้องเตยไปปิดเตยไปเฮากินต่อมันสิแซ่บ มันสิเคิกนะจ้า แล้วเอาซ้ำนี่ละมาทักทายกัน แซ่บหลายบ๊ายบาย